กำลังเป็นเรื่องเป็นราวดราม่าหนักเลยนะครับสำหรับคนกัมพูชาพอล่าสุดนักวิชาการเขมรคนหนึ่งได้ออกมาจวกพ่อแม่ผู้ปกครองยุคใหม่ของกัมพูชาที่มักจะชอบส่งลูกหลานเนี่ยไปเรียนต่างประเทศและสุดท้ายเด็กรุ่นใหม่ก็รับวัฒนธรรมจากต่างชาติเข้ามานะครับโดยเฉพาะวัฒนธรรมไทย เพียงแต่กระแสสังคมเนี่ยกลับคิดว่าอ้าวแล้วจะให้ทำยังไงล่ะขนาดอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซนทั้งครอบครัวเองเนี่ยก็ถูกส่งไปเรียนต่างประเทศเหมือนกัน ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะมาพบกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมแต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้อย่าลืมยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยถ้าใครที่กดแล้วก็กราบขอบพระคุณมาก สำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าเรื่องราวที่มันกำลังเป็นกระแสสังคมของคนกัมพูชาที่ก็มีบางส่วนเนี่ยเกี่ยวข้องกับประเทศไทยด้วยนะ โดยเมื่อวานที่ผ่านมานะครับมันมีนักวิชาการของเขมรคนหนึ่งที่มีชื่อว่านาย สุขทีนะครับไม่แน่ใจว่านะอ่านชื่อแกถูกหรือเปล่านะซึ่งเป็นนักวิชาการของเขมรนะครับแล้วก็พ่วงด้วยเป็นประธานราชบัณฑิตสถานแห่งกัมพูชา เขาได้มีการจัดงานเสวนาขึ้นเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าในตอนนี้ปัญหาที่กัมพูชากำลังเผชิญอยู่ก็คือ ปัญหาเกี่ยวกับคนรุ่นใหม่ที่มักจะไม่รักวัฒนธรรมของกัมพูชารวมถึงพร้อมที่จะนำวัฒนธรรมของชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศซึ่งเรื่องนี้แหละมันกำลังเป็นที่น่ากังวลเป็นอย่างมากเพราะคนรุ่นใหม่ของกัมพูชาส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรักชาติเท่ากับคนรุ่นเก่า เรื่องนี้เนี่ยคนรุ่นเก่าก็ค่อนข้างที่จะเป็นกังวลว่าเดี๋ยวอนาคตวัฒนธรรมเก่าแก่ของกัมพูเชียก็จะเลือนหายไปตามกาลเวลา แล้วก็เลยมีการจัดงานเสวนาครั้งนี้ขึ้น ซึ่งเนื้อหาสาระของการประชุมก็จะมีประมาณนี้ และน้าเนี่ยก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาถึงแม้การจัดงานเสวนาในครั้งนี้จะไม่ได้มีการพาดพิงอะไรถึงประเทศไทยแต่เรื่องที่นักวิชาการคนนี้เขาพูดมันก็มีบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยอยู่บ้างไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมการแต่งกายอาหารการกินหรือว่าจะเป็นการใช้ชีวิตในตอนนี้วัฒนธรรมของกัมพูชาดูเหมือนจะใกล้เคียงกับประเทศไทยมากขึ้นเรื่อยๆหลักๆก็เป็นเพราะคนรุ่นใหม่นี่แหละที่ไม่รักชาติอย่างที่นักวิชาการคนนี้เขาบอก เพียงแต่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหลังจากที่นักวิชาการคนนี้เขาจัดงานนี้เสร็จมันดันมีกระแสสังคมที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้เป็นอย่างมากหลักๆคนเขมรเขาจะคิดไปในทิศทางเดียวกันว่าปัญหานี้เนี่ยคงจะแก้ยากมากๆเพราะเรื่องที่มันเป็นต้นกำเนิดทั้งหมดและเป็นต้นตอมันก็มาจากครอบครัวของตระกูลฮุนเซนนั่นเองผู้ซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีคนเก่าของกัมพูชา ซึ่งในระหว่างที่กำลังดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาอยู่เขาก็ได้ส่งลูกๆหลานๆของเขาไปเรียนต่างประเทศกันแทบจะทุกคนไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันอย่างฮุนมาเน็ตก็จบจากนอกนะครับและหลังจากที่จบมาก็กลับเข้ามารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันในทันทีรวมถึงญาติโกโหติกาของฮุนเซนทุกๆคนก็ได้ไปเรียนต่างประเทศกันทั้งนั้นแล้วก็เข้ามารับตำแหน่งในรัฐบาลชุดปัจจุบันนี้แทบจะทุกคนนะครับซึ่งนี่แหละที่คนเขมรคิดว่าขนาดผู้นำของพวกเขายังส่งลูกหลานไปเรียนต่างประเทศเลยแล้วจะไม่ให้คนเขมรที่พอจะมีกินเนี่ยส่งลูกหลานไปเรียนต่างประเทศกันหรอ อีกอย่างหนึ่งนะครับในกัมพูชาเนี่ยย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้ในรุ่นของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนช่วงที่ยึดอำนาจมาใหม่ๆมีการเปิดเผยว่าในตอนนั้นฮุนเซนเนี่ยได้สั่งรื้อถอนรวมถึงการทำลายโรงเรียนแล้วก็มหาวิทยาลัยหลายๆที่ในช่วงนั้นและหลังจากที่มีการกลับมาสร้างโรงเรียนกันใหม่กลายเป็นว่าวิชาการเรียนการสอนเนี่ยมันจะล้าหลังมากๆแถมแค่นั้นไม่พอยังมีวิชาที่เหมือนจะเป็นการล้างสมองเกิดขึ้นด้วยไม่ว่าจะเป็นการสรรเสริญนายกรัฐมนตรีฮุนเซนของตัวเองว่าดีอย่างโน้นดีอย่างนี้ซึ่งในความเป็นจริงมันก็ไม่มีหลักฐานอ้างอิงว่ามันเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า ซึ่งเรื่องนี้แหละมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ถ้าเราสังเกตดูคนที่อาศัยอยู่ในกัมพูชาจะไม่ค่อยมีความรู้สักเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นคนที่มีความรู้หลักๆก็จะเป็นคนที่มีโอกาสเดินทางมาเรียนที่ต่างประเทศ แต่กลับกลายเป็นว่าคนที่ออกมาอยู่ต่างประเทศก็รับเอาวัฒนธรรมของชาวต่างชาติมาแบบเต็มๆซึ่งถึงแม้นักวิชาการที่จัดงานเสวนาคนนี้จะออกมาเรียกร้องให้มีการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาคนรุ่นใหม่ภายในประเทศเสียมากกว่าแต่ขนาดผู้นำของประเทศยังเป็นแบบนี้มันก็คงจะเป็นเรื่องยากที่จะทำได้ หลักๆคนเขมรเขาก็จะถกเถียงกันในเรื่องนี้นะครับ ทีนี้เรามาส่องความคิดเห็นบางส่วนของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้อยากจะบอกว่าคอมเมนต์เนี่ยมันเยอะมากๆนะครับเพราะสื่อเขมรลงข่าวไปเพียงแค่1วันเท่านั้นคอมเมนต์เนี่ยก็ปาไปมากกว่า500คอมเมนต์แล้วนะ คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าก่อนที่ผมจะฟังอะไรจากคุณผมอยากจะถามคุณว่าคุณจบจากนอกหรือเปล่าคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างควรที่จะโทษไปที่กระทรวงศึกษาธิการ ถ้าโรงเรียนมีการสอนที่ดีและมีวินัยและไม่มียาเสพติดก็คงไม่มีใครหรอกที่อยากจะเสียเงินเยอะๆเพื่อที่จะส่งบุตรหลานของตัวเองไปเรียนที่ต่างประเทศสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่พ่อแม่ของบุตรหลานนั้นกังวลถ้าพวกเขามีเงินในการส่งลูกหลานของตัวเองไปเรียนต่างประเทศมั่นใจได้เลยว่าพวกเขาจะทำแบบนั้นคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถามครอบครัวคุณเองก่อนว่าพวกคุณน่ะส่งลูกหลานของตัวเองไปเรียนต่างประเทศหรือเปล่ามันมีแค่ไม่กี่ครอบครัวหรอกที่จะส่งลูกหลานของตัวเองไปเรียนต่างประเทศคนปกติของกัมพูชาบอกได้เลยว่าไม่มีทางก่อนที่คุณจะพูดอะไรแบบนี้คุณควรที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะอย่าพูดอย่างเดียว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเห็นด้วยกับคุณเด็กๆแถวชายแดนที่ติดกับประเทศไทยในตอนนี้ไม่พูดภาษาเขมรกันแล้วพวกเขานิยมที่จะพูดภาษาไทยและบางคนก็ลืมไปแล้วด้วยว่าพวกเขาเป็นคนกัมพูชาในอนาคตมันเป็นเรื่องที่น่ากังวลมากคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสำหรับเรื่องนี้เราจะโทษใครได้ล่ะจะโทษพ่อแม่เด็กหรือว่าจะโทษรัฐปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไรรัฐบาลไม่ไว้ใจประชาชนสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นถ้าระบบการศึกษาของรัฐบาลดีและมีมาตรฐานคงไม่มีใครอยากส่งลูกไปเรียนต่างประเทศหรอกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าครอบครัวที่สามารถส่งลูกไปเรียนต่างประเทศได้ 1,000% เป็นครอบครัวของคนใหญ่คนโตกันทั้งนั้นและหลังจากเรียนจบพวกเขาก็จะกลับเข้ามารับตำแหน่งในกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าครอบครัวของสมเด็จไปเรียนเมืองนอกกันทุกคนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าครอบครัวที่ส่งลูกหลานไปเรียนต่างประเทศหลักๆก็จะเป็นครอบครัวของลูกผู้นำกันทั้งหมดและบางส่วนก็เป็นเจ้าของกิจการส่วนคนจนที่เป็นประชาชนส่วนใหญ่ของกัมพูชาไม่มีทางเลยที่จะเดินทางไปเรียนที่ต่างประเทศคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอย่าให้รู้นะว่าคุณก็ส่งลูกของคุณไปเรียนที่ต่างประเทศเหมือนกันคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า จริงๆการส่งลูกหลานไปเรียนต่างประเทศก็มีข้อดี ลูกของเจ้านายผมที่เรียนอยู่ที่ต่างประเทศพอเขากลับมาเขาฉลาดมากๆและเขาก็เคารพคนกัมพูชาสิ่งที่คุณพูดมันก็เป็นส่วนหนึ่งของด้านที่แย่แต่ด้านที่ดีมันก็มีคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่แน่ใจว่าสิ่งที่คุณพูดคุณหมายถึงครอบครัวของสมเด็จเดโชหรือเปล่าที่ครอบครัวของเขาก็ถูกส่งไปเรียนที่ต่างประเทศตั้งแต่เด็กๆจนกระทั่งโตพอที่จะเข้ามารับตำแหน่งก็เข้ามาเป็นผู้นำของเขมรหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะถูกปลดออกจากตำแหน่งและเมื่อถึงวันนั้นกัมพูชาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงผมสงสัยมากว่าลูกของสมเด็จเดโชได้รับปริญญาเอกมาได้อย่างไรเรารู้แค่เพียงว่าเขาจบมาจากรัสเซียแต่ไม่มีหลักฐานและแหล่งอ้างอิงอะไรเลยที่เราจะตรวจสอบได้ หลักๆก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรกันไปฟังประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับซึ่งถ้าถามความคิดเห็นของนาว่านาคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้นาก็ต้องบอกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องยากนะครับที่คนใหญ่คนโตของกัมพูชาจะเอาลูกหลานของตัวเองเนี่ยเรียนในประเทศนะครับเพราะอย่างที่รู้ๆกันระบบการเรียนการสอนของกัมพูชามันล้าหลังมากๆถ้าคนไหนที่พอจะมีทางเลือกแล้วก็มีสตุ้งสตังอยู่บ้างก็มักจะส่งลูกหลานของตัวเอง ไปเรียนที่ต่างประเทศเสียมากกว่านะครับแต่หลักๆก็น่าจะเป็นครอบครัวของฮุนเซนเองนั่นแหละที่ได้รับโอกาสนั้นเพราะอย่างที่รู้กันคนส่วนใหญ่ของกัมพูชาก็ไม่ใช่คนที่มีสตุ้งสตังอะไร ไม่มีทางเลือกสักเท่าไหร่ยังไงก็คงจะต้องเรียนในตำราเรียนของกัมพูชานะ ซึ่งตามตำราเรียนของกัมพูชาเองเนี่ยก็ไม่ได้มีการพัฒนาให้มันทัดเทียมกับประเทศข้างเคียงนะครับและพวกเขาก็ไม่คิดที่จะพัฒนาอะไรด้วยคือถ้าสอนกันแบบนี้เนี่ยประมาณว่ารัฐบาลก็จะปกครองง่ายก็ไม่จำเป็นจะต้องไปอัปเดตแล้วก็ไปสร้างความรู้ให้มันเพิ่มเติมให้มันดีไปมากกว่านี้อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็คอมเมนต์ในช่องคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบกันด้วยกันละกันนะ สุดท้ายก็ขอย้ำกันอีกสักหนึ่งทีก็แล้วกันถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้าในการหาข้อมูลและก็การทำคลิปด้วย แล้วก็ขอลากันเลยก็แล้วกันสวัสดีและสวีดัสครับ